สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยอมสึกแล้วแก๊งพระปาร์ตี้หมูกระทะดื่มเบียร์ในวัดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีรายงานข่าวความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกจับพระสงฆ์ตั้งวงปาร์ตี้หมูกระทะดื่มเบียร์ในวัดณองค์พระประธานวัดปั่นเสาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมามีพระสงฆ์เจ็ดรูปและฆราวาสชายหนึ่งคนพร้อมของกลางจำนวนมากมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และหมูกระทะจากนั้นทำการตรวจพบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายและควบคุมตัวทั้งหมดนำไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรภูพิงค์และดำเนินคดีพร้อมแจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพรบควบคุมโรคและพรกฉุกเฉินฐานรวมตัวมั่วสุมนอกจากนี้ได้ประสานพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เพื่อพิจารณาโทษทางวินัยของคณะสงฆ์ทั้งนี้เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่สามสิบสิงหาคมหกสี่ที่วัดอุปคุตตำบลช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่คณะสงฆ์ได้แจ้งลาสิกขาสละสมณเพศกับทางเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วซึ่งให้สวมชุดขาวทั้งหมดเจ็ดคนพร้อมลงนามในหนังสือแจ้งการลาสิกขาสละสมณเพศด้วยความสมัครใจแล้วเดินทางออกจากวัดอุปคุตในคืนวันที่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ